วัสดีครับ Legal iNDy VARiETY เนติมหาชนทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นำเสนอการแก้ไขปัญหา ของแบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กนะครับฉบับพกพาที่ใช้แบต แบบนี้ลักษณะนี้นะครับ นะปรากฏว่าพอเราปัญหาที่ผมพบเนี่ยก็คือว่า เวลาเราที่เสียบแบตเข้าไปแล้ว นะครับ กดแล้วมันไม่หมุนใบพัดมันไม่หมุนนะครับ ทั้งที่มันมีแบตก็เต็มชาร์จก็เต็มนะครับท่านจะสังเกตนะ ในการเครื่องที่เครื่องมันเอาแบตเตอรี่จากก้อนแบตไปใช้เนี่ยมันจะสัมผัสตรงนี้ฮะ ตรงสีขาวๆเนี่ยนะครับทั้งสองด้าน ซึ่งมันก็จะมีเดือย <coughs> ข้างในมันจะมีเดือยนะครับ เห็นไหมสีขาวๆนะครับ ขาวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเดือยสีขาวๆด้านในกับ สีขาวด้านนอกนะครับมันไม่สัมผัสกันมันหลวม หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ เครื่องไม่สามารถดึงแบตเตอรี่ ดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ไปใช้ได้ ทางแก้ของผมนะครับผมใช้ได้ผลนะฮะ ถ้าเกิดเป็นปัญหาเรื่องนี้ผมเอาเห็นไหมครับเศษสตังค์ครับ เงิน25สตังค์ครับ สอดแทรกเข้าไประหว่างตัวแถบสีเขียวสีแสด กับ แท่นสีขาวที่อยู่ด้านในนะฮะเสียบเข้าไป กึ่งกลาง มันก็จะผลักให้ตัวสีขาวเนี่ยนะครับ เอา ได้สัมผัสกับ ขั้วของแบตเตอรี่ที่จะดึงเครื่องจะดึง พลังงานไปใช้นะครับมันก็จะทำให้เรา สามารถที่จะ ดำเนินการตัดหญ้าให้แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง นะฮะ เอาใส่เรียบร้อย กดนะฮะ เห็นไหมฮะ หมุนเลย ตอนแรกเมื่อเช้าเนี่ยตัดหญ้านะครับตัดหญ้าเกือบไม่เสร็จ เพราะว่า ต้องใช้เอวกระทุ้งแบบนี้ แต่ปรากฏว่า หลังจากที่ใช้ มาตรการเมื่อกี้นะครับใช้วิธีการเหรียญแทรกเข้าไปเนี่ย ก็ตัดได้โดยปกตินะครับเพราะว่า ขั้วแบตเตอรี่ กับขั้ว เหล็กสีขาวเนี่ยมันชิดกันนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นครับ ถ้าแบตเตอรี่ไม่ทำงานขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Legal iNDy VARiETY เนติมหาชนทางช่อง YouTube ครับสวัสดีครับ